สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจำซีรีส์นะคะ วันนี้มาชวนดูซีรีส์จีนเรื่องใหม่กันอีกแล้วค่ะ ชื่อเรื่องว่าบังเอิญพบรักหรือ Hi Venus เป็นซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุดหล่อกับหมอสาวสวยคนเก่ง นำแสดงโดยนักแสดงชื่อดังค่ะอย่างเจิงซุ่นซีและเหลียงเจี๋ยค่ะ เรื่องราวของเย่ซือหลานกุมารแพทย์หญิงโรงพยาบาลอาซิงที่ถูกโยกย้ายให้ไปเป็นแพทย์อาสาที่สถานพยาบาลเถาหยวนบนป่าเขา โดยตอนแรกเนี่ยเธอจะมาอยู่แค่สามเดือนค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ถูกโยกย้ายมาแล้วเนี่ยก็ไม่ถูกเรียกตัวกลับไปสักที วันหนึ่งที่หมู่บ้านเนี่ยเกิดพายุฝนรุนแรงขึ้นทำให้ถนนถูกตัดขาด และแพะของเย่ซือหลานเนี่ยก็หายไปจากคอกหนึ่งตัวเธอได้ออกเดินตามหาแพะค่ะ แล้วก็ทำให้เธอได้พบกับลู่เจาซี ชายหนุ่มที่กำลังอุ้มแพะอยู่ เขาเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ของโรงพยาบาลอาซิงค่ะ เขาเนี่ยมาตั้งแคมป์เที่ยวในวันหยุด แต่ว่าระหว่างจะเดินทางกลับเนี่ยได้ช่วยเหลือแพะตัวหนึ่งเอาไว้ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นจากดินโคลนถล่ม ทำให้รถเนี่ยไม่สามารถไปต่อได้ จึงอุ้มแพะเดินเท้าเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ ในสภาพที่สะบักสะบอมแล้วก็เปรอะเปื้อน และด้วยสภาพที่เย่ซือหลานเห็นและลู่เจาซีไม่มีเงินหรือหลักฐานอะไรเพื่อยืนยันตัวตน ทำให้เธอเข้าใจว่าลู่เจาซีเนี่ยเป็นขโมยที่ขโมยแพะของเธอค่ะ แล้วก็ยังเข้าใจผิดอีกว่าลู่เจาซีเนี่ยเป็นคนที่มาหลอกขายเหล้าเถื่อนให้กับคนในหมู่บ้าน เย่ซือหลานเนี่ยจึงใช้งานลู่เจาซีในระหว่างที่รอการซ่อมแซมถนนเนี่ยอย่างหนักมาก และยังจดบันทึกลงบัญชีเพื่อเก็บเงินเขาอีกด้วย แต่ว่าเย่ซือหลานเนี่ยในความคิดของลู่เจาซีเธอก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นค่ะ เมื่อมีวันหนึ่งเย่ซือหลานเนี่ยดื่มเหล้า และก็ได้ระบายความในใจเกี่ยวกับการทำงานของเธอให้เขาฟัง จนทำให้ลู่เจาซีเนี่ยได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเย่ซือหลานถึงไม่ถูกเรียกตัวกลับไปที่โรงพยาบาลสักที หลังจากที่พายุฝนผ่านพ้นไป ลู่เจาซีก็กลับไปใช้ชีวิตปกติของตัวเองค่ะ และก็ได้ออกจดหมายเรียกตัวเย่ซือหลานกลับมาทำงานที่โรงพยาบาลแถมยังยื่นข้อเสนอให้เธอเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยชั่วคราวของเขาอีกด้วย เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องไปติดตามต่อกันในซีรีส์นะคะ เรื่องนี้เปิดเรื่องมาค่อนข้างที่จะตลกเลยค่ะ ตลกในความที่พระเอกเนี่ยถูกนางเอกกล่าวหา แล้วก็ตลกในความที่ทั้งสองคนเป็นคู่กัดเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน นางเอกเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรงค่ะ แล้วก็ออกจะดุดุเข้ากับใครไม่ค่อยได้ หน้าตาเนี่ยไม่เป็นมิตรเลยส่วนพระเอกเนี่ยก็จะเป็นคนที่ดูทะเลนทะเลนยิ้มเก่งค่ะ มีภูมิฐานความเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลมากๆ เริ่มต้นเรื่องมาเนี่ยจะเป็นการเล่าถึงบรรยากาศในชนบทค่ะ ดูชิลๆ มีชาวบ้านน่ารักน่ารัก นางเอกเนี่ยก็จะแกล้งพระเอกเยอะมาก บอกเลยว่าเป็นฉากที่น่ารักแล้วก็ตลกสนุกสนานมากค่ะ แต่พอทั้งสองคนนะคะได้กลับเข้าเมืองกรุงเนี่ยก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยค่ะ ในเมืองกรุงเนี่ยก็จะต้องต่อสู้ชีวิตนิดนึง นางเอกเนี่ยเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้เลย เพราะว่าก่อนที่เธอจะโดนย้ายไปบนเขาเนี่ยมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการแย่งชิงอำนาจในโรงพยาบาล แล้วเธอเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นด้วย แล้วอีกเรื่องก็คือเธอเนี่ยแอบชอบเพื่อนร่วมงานค่ะ สารภาพรักไปแล้วแต่ว่าโดนปฏิเสธ บรรยากาศในการทำงานของนางเอกในโรงพยาบาลเนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะอึมครึมอึดอัดค่ะ สีสันความสดใสเดียวในโรงพยาบาลเนี่ยก็คือพระเอกเลยค่ะ และในเรื่องนะคะ นอกจากความสัมพันธ์ของตัวละครที่ออกจะยุ่งเหยิงแล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องราวของการถ่ายทอดความรู้สึกทางด้านสายอาชีพแพทย์ด้วยค่ะ เส้นทางชีวิตของนางเอกที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เธอเนี่ยมีความฝันมากมายที่อยากทำให้สำเร็จค่ะ ซึ่งจากที่ดูเนี่ยพระเอกนี่แหละค่ะที่จะสามารถสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือเธอได้ จากการที่พระเอกชวนนางเอกไปเป็นผู้ช่วยเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะช่วยเธอแก้ปัญหาเรื่องงานค่ะ และนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของความรักของพวกเขาทั้งสองด้วย เท่าที่ดูตัวอย่างซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยออกจะเป็นแนวที่ดูสบายๆค่ะ drama เนี่ยน่าจะไม่หนักแล้วก็ไม่เครียดมากเท่าไหร่ ความหวานของพระนางเนี่ยมีจุกๆตามสไตล์ซีรีส์จีนแน่นอนค่ะ หลังจากที่ได้ดูไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าติดมากอยากดูต่อตอนต่อไปทันทีลงแดงมากเลยค่ะ รับรองว่าเรื่องนี้สนุกสนานแน่นอนลองไปติดตามรับชมกันนะคะ สามารถรับชมได้ที่ Monomax นะคะ มีทั้งภาคไทยแล้วก็ซับไทยเลย โดยจะอัปเดต ห้า ตอนใหม่ทุกวันพุธค่ะ เวลา สิบนาฬิกาค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube จำซีรีส์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเรามีเพจ Facebook กับ TWITTER ด้วยสามารถค้นหาคำว่าจำซีรีส์ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ครั้งหน้าเราจะมาแชร์ซีรีส์เรื่องอะไรกันอีก ฝากติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ